ไข่มดส้มเฮาพี่น้อง
พันผักเลย
คือผักพี่น้อง สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องยามค่ำๆเนาะมื้อนี้กะ อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ บ่ได้ไปหากินทางเลิศแต่ว่า บ่พัดเพิ่นไปหาต้อยมดส้มมาพี่น้องข้อยกะมื้อนี้กะบ่ได้ไปทางเลิศไปโรงเรียนบ่ได้ไปทางเลิศได้ไปโรงเรียน มื้อนี้นะบ่พัดเพิ่น ไปต้อยไข่มดส้มมาพี่น้องต้อยอยู่แต่หน้าบึงเพิ่นว่าพัด
อืม
เพิ่นไปลองต่อยเบิ่งนะพี่น้องเพิ่นว่ามีแต่หางใหญ่ๆทั้งหมดแต่ว่าไข่มันทันได้จุทันได้อันทันได้มีไข่ว่าง่ายๆกับพี่น้อง ไข่หากำลังน้อยๆอยู่ เป็นไข่เขาเปลี่ยนอยู่ นี่ข้อยก็หากะเท่าเข้าแล้วเรียบร้อยหากะเฮ็ดเวทแล้ว บ่พัดเพิ่นก็พอดีมาพี่น้อง เฮาเอ็ดกินเสื้อปลานี่แหละนี่
อืม
ปลาอันนี้ก็ ปลาตั้งแต่มื้อนั้นแล้วพี่น้อง
นี่เราว่าเลือกตัวเยอะ ตัวห้ามไม่ละ
แกงเสื้อปลานะนี่ ไข่มดส้มบ่พัดเพิ่นก็ หลายเติบนะ เออคือว่าหลายเติบพัด บัดอันนั้นเอามาแล้วพัดได้น้อยเดียว
เลือกเยอะเดียว
แม้มันท้องลาย มันยังเป็นไข่เขาเปลี่ยนอยู่ แต่อีกมือเลยเด้อ พี่น้องเฮากะลงมาเอา แม่ลงมาเกอหมูก็แวะมาเอาอันนี้ก่อน เอาสิเคยก่อน อู้ยกกมาคิดเฮาแห้งแห้วหมดละ บ้าน มาอ้อยอ้อบีได้ หนาวแห้งพี่น้องสิบสี่องศาตอนนี้โหแรงนี่นะ ห้าโมง ย่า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  อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มักเยาะเลยพี่น้องมาสองตัวนี่ฮ่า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 อ้าวอ้าวอ้าว เยาะแต่คนแต่ว่าสองสองตัวนี่มักตีเดียว แต่คนนะเยาะพี่น้องเอ้ยแต่มานี่นะ ตีเดียวตลอด มาตัวนี้ล่ะเก่งนี่มาตัวนี้ ไปย่าง ย่างย่าง ย่างมา ย่างมาพี่ พี่น้องก็กะขึ้นมาแต่ เอาพักแล้วก็เกลือหมูแล้วเรียบร้อยมาเบิ่งบะพัดบะพัดเพิ่นกะ กำลัง
ตัวปลาอยู่
ปูปลา
ปลานี่แบ่งครึ่งหนึงกินแห้งครึ่งหนึงต้ม
มันตายหมดแล้วเนาะ
ตายมันหมดละครึ่งหนึงละ
มันหนาวเบิดเลยเนาะเฮา ว่า
เป็นน้ำอยู่บ่ นั่นน่าจะเป็นมันหนาวแห้ง
อืม เอ็ดเพื่อเมนะ
ตัวแห้ง
คิดห้าวก็มาโทษแห่ หนาวขนาดอาบแล้วบ่น้ำมื้อนี้นะแม่
ยัง
ยังจักหน่อยก็คือเมื่อคืนนี้เนาะ ดึกละ ดึกแล้วยังว่าเดี๋ยวลงไปอาบเมื่อคืนนี้กะ จนจะจัง
จางอาบคืออาบได้บ่อาบยากมันหนาว
อืม
มันแห้งแล้ว อืม
บ่ไหวมันหนาวโพด ซักแห้งผัดไปซื้อ ผู้หญิงกับผู้ชายนะซักแห้งคือ แบบนะคือบีคือเดี๋ยวเนาะ ผู้หญิงซักแห้งผัดเขาว่าเขาเว้าแบบ เป็นผู้หญิงผู้หญิงก็ซักแห้งผู้สาวผู้แซกผู้สาวว่าผู้ชายเป็นเพศเว้าเป็นผู้เว้ากัน
โอ้ยทางแห้งอยู่
อืมพี่น้อง
กูตั้งกล้องไว้สิบนาที
หนาวปาน
เอ้าเอาเอามาปิด
หันว้าอยู่นะอย่าถามอยู่ประพัดคือเอาอันนี้มาหาเห็นประพัดถือมาเธอนึงละ
อ่ามา มาต่อกันพี่น้องมัน
ไปก็เพื่อพัดมานี่นะ
ไปพอดี
เดี๋ยวไปก็บอกนี่นะ อืมขอมาส้มเอาพี่น้อง ขาวๆงามๆเลยเนาะ
ได้มีหลายไปเลย
แกงคือหม้อเตลือกับค้างหม้อ
พัดเนาะ
มันต้มแล้วก็มันทดแล้วก็เอาน้ำปลาลง
อืม
บอพัดเพิ่นเกมอันนี้เดี๋ยวค่อยแกงนะ
ขาวงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะนิ่มค้างหม้อท่า
อืม
ซื้อโทยไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่า มันแช่น้ำผึ้งไม่ได้ อย่ามันเตะอย่ามันเป็นไปเลยสิ ได้วิหลายไปเลยน่าจะพอดีเนาะแกงซุปปลาครับ
แม่มันออกมือ
โอเคมันกลาง มีได้หมดแต่จำกีฬาเนาะ เราจะนิ่มค้างหม้อท่า
ตามมาคิดแล้วก็ค้างหม้อก่อนพี่น้อง หนาวจนมือจัง
เอาสี เอาสีเพชรจังหน่อยเด้อ
มาคิดอันนี้นี่คือมาคิดเมื่อคืนนี้ค่อยเสิร์ฟอันนั้นนะพัดเสิร์ฟแกงหน่อไม้นะเพชรเท่าไหร่เสิร์ฟน้อยเดียวนึงแล้วนะ
นี่ได้ที่นา
อืม
ด้วยเพชรรูดป่ามันเพชร
เอาตำอันนั้นมาคิดน้อยเดียวนึงคือประมาณละมีเพชรได้เพชรเสิร์ฟ
เจ้ารูดป่ามันแพ้ข้าว มีเพชรมันมีเพชร
เสิร์ฟสีหลายๆเนี่ยมาคิดห้าวเนี่ยมันมีเพชรพี่น้อง
เอาละ โอ้โหชุด
บอก
เอาละ
พอเนาะ
ขึ้นได้แล้ว
เอาเลย
เพชรได้
เพชรลายมิ่งนะ
เฮ้ย เสิร์ฟหมดนี่เนาะ
สมมติเลย
เสิร์ฟหมดทางเงามันเลย ทาง อืม
อืมไปค้างกันเรื่องมะขาม
มะขามเออค่อยเห็นอยู่แล้วค่อยจะลงไปเอา อันก็เนาะ เออเรือพัดมานี่เนาะ
ค้างอันนี้
ตัวท่านั้น พอดีน้ำพดก็แล้วพี่น้อง เอาจากปลาแล้วเดี๋ยวไปโคปลาแล้ว
อืมจะเอ็ดพะเบะต้มอันนี้
ต้มซุป
ต้มซุป เบะอย่าเฮ็ดซุปมาโทแห่พี่น้อง อาหารโปรด นั่นบ่เบะ อาหารแซ่บของผู้เฒ่า ของผู้สาว
มันแค่พยาง
อันนี้บ่เคิงนะต้มเฮาเดี๋ยวนี้บ่เบะโล
อันนั้นเปื่อยก่อน
เออ
มันเปื่อยแห้ง
เพื่อมาเบิ่งดูพักเพิ่นในนะเบะ
ยอดผักกาด
ยอดผักกาด ยอดผักกาดกับ มะทุแห่ซุปเฮาเดียว มาพี่น้องมาเบิ่งประพัดเพิ่นอันนั้นก่อน เฮ็ดโคปลาขึ้นมาแล้วแล้ววันนี้ค่อยกลับไปค้างน้ำพิรุธานะ
เอาเอาที่ก็รู้ เอาเลย
อึบ อือหือตัวใหญ่เนาะปลากะ
มาตรงนี้
มือบิรู้สึกเพิ่นละขนาดเขาจับน้ำหน่อยเดียวนึงกะ
มัน
โอ้พัด
มันมันนะ
บิมี บิมีอันนั้นบ่พัด มันบิมีขี้บ่
มี
อาดแนวนั้นบ่
เดี๋ยวขาดกันนะปลามันมีมันตัวใหญ่
อืม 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 อ๋อตัว ตัวใหญ่ดีเนาะ
ตัวใหญ่ก็มือตัวนี้ ตัวนี้ยังสดอยู่เลยทุกคนเลย นี่หั่นอันนี้ก็พอ โอ้ตัด ตัดหูมันขาด
หั่นเธอมันหาดหั่นเธอมันหาดไปเลยพัด
หั่นแล้วตัวนี้
เจ้ามันเปื่อยเนาะ
ถ้าเป็นปลาใหญ่เขาเฮ็ดตัวหั่นหาดเลย ปลามันมีปลาใหญ่
มาพี่น้องเดี๋ยวค่อยกะไปหานั่นก่อนไปหามะขามมาเสิร์ฟต้มก่อนพี่น้องพอได้ดับข้าวนะ เอาอยู่แต่ตารางพูดละป้าตกมาคิดนั่น เป็นตาจี๊ดจ๊าดอะดิ
พี่น้อง
อ่า
วันนี้มากวาดป่าก่อน กวาดตรงนี้ได้
อันนั้นเอ็ดแห้ง
วันนี้เฮ็ดแห้งเพื่อไม่เท่าปลานี่มันตายแล้วพี่น้องเพราะขังแล้วมันตาย ต้นปลานี่เขาจะ ต้มเขาจะแกงมาแล้วกันแกงส้มนี่
แกงแกงไข่มะส้ม
อันนี้โคแล้วนะมีแต่ทาให้มัน น้ำพดก่อน
แกงไข่มดแดงนี่
นี่มากวาดป่านี่เลย โอ้บรรยากาศหนาวขนาดพี่น้องเคียวเห็ดเพราะว่ามันดึกนี่แห้งจางกว่านี้ พอพัดมาเดี๋ยวต่อยข้ามันส้มเมื่อกี้แห้งติ๊ก
จัง
ลงอยู่กลางหน้านะโอ้ สุดยอดเลย จนกระบ้าน
โอ้ยอันนั้นให้
เอาเลยกำมือ
ปลากระเตาพี่น้อง มือนะนาไปนะเฮ็ดปลากระเตาไว้ ล้างแล้วก็เฮ็ดปลากระปลากระเตาไว้พี่น้องปุ๊
ติดคักเลย
มันมีมุนบ่เบะ
มีมุนเนาะมันแห้งแล้ว
บ่ ฮะอีจับบุ้ม
แค่มือนะมือกับยัน เส้นต่ำ
อ๋อเอ็นอันนี้เอาเขากะ ได้อยู่ค่ะเด้อ ไวกว่ามือไวกว่ามืออยู่ดอก จะบิยานเสียงต่ำเด้อ วิธีพีนมันเป็นแนวนี้เนาะ
อืม
อ่ะฮะ จับจับจับเดี๋ยวเด้อ อืม อืม หลังจากขูดปลากระเตาออกได้ประมาณครึ่งหนึงเราก็มาตะ ปลานี่เสื้อก่อน ปลาคอพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไว้บัดยามเราบ่มีอันกินเราก็เอามาปี้กินได้นะ
นางไปเองโอเคงี้อ่ะเป็นไปแล้วค่อยสอบกินแล้วนะ เชื่อไหมเนาะ
บ่อยู่แกงแกงแกงก็มีแกง
กระเทินยามันนี้
อะไรนะ
อ่าพอดี ตะไว้วันนี้กัน
ตะที่เชือกพัด
เชิงไว้บนแมว แมวมีเถอะ
เออระวังอันนั้นเด้อ มื้อแรกลมพัดแห้งๆไปหมดอันนั้นซะอยู่ ลำบากให้อันนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินยามหนาวนะ
แบ่งออกหน่อยนึงนะทีนี้ ผักแบ่งออกหน่อยนึงมาจะเฮ็ดแก้วแก้วมะกอก
แก้ว
แบ่งแนวนะ
จับน้ำหน่อยนึงก็จะเยอะแข็งแล้วมึง
พันผักเลย
เกมเรียบร้อยไปนี่น้ำมันน่าจะพูดแล้วละปะแห้งแล้วบิจ๊ะ ใช่เหรอ น้ำพอสุดตัวอีก ไข่มาชมเฮาพี่น้อง อืม พอดีน้ำก่อน
นี่แล้วนั่งทีนเอา
กบ
ยังได้เขาลุกลุกมันโคตร
อ่าตัวพี่น้อง ความว่าเป็นตาแซ่บนะ อื้อหือลุ้นก่อน บินพระบินอันนั้นปลาก่อน ขวัญพี่น้องเอ้ย เห็นปะ อืม หมด <coughs>
เวลามาเดินยามาไปต้อยมาแกงไอ้อย่างนี้ แกงหาง
เสียดายเฮาเยอะ กิน เสียดายเฮากินแล้วคันคอ
อืม ได้ตัวอีก ขั้นข้อมันเพ
เสื้อผักพี่น้อง อืม คือมันอันนั้นลงเองมันปิดท้ายอันนี้นะคือมันยุบลงเองมันพี่น้องผักนี่กะ
ปิดท้ายนะ
มันก็คอยยุบลง
มันหมดไหนอ่ะ
ลดลดบะเบะ
อืมมันมีเปื่อยเลยค่ะมันจะ
อือ เป็นแต่แซ่บแห้งเนาะพัด
พอจะเรียกมันเป็นน้ำก็อยู่เมื่อแล้วอันนี้
หอม
น้ำซุปกะบีมีละ
มันแห้งไหวมอง
อือ นี่พี่น้องเฮากระปรุงแล้วเรียบร้อย มา มาดูแห่อีเบะเพิ่นจะสุกนะ แล้วก็ต้มต้มผักต่อพี่น้อง หม้อนี่ก็คือไผ่สำเร็จก็ยังมีฮ้อนแล้วพี่น้องความหนาวนะ เบะเทหมดนี่เลยไปเลย
เออ คือเดี๋ยวโทษทิมในน้ำมันได้
เออเออหาจังทั่ว มาต้มอันนี้ต่อ นี่ ผักอันนี้ ต้มได้พี่น้อง อืมใช้มือเลย อึ๊บเรียบร้อย ถ้าจะมันสุกกว่านี้ ผักไก่พี่น้องเราต้มข้าว
สองเมนูแล้วบัดนี้
เปะอีเพิ่มอีกเมนูหนึ่ง
สาวๆมันจะกินต้มข้าวเป๊ะ กินน้ำมันฮ้อน จัดไป
อืม
ว่าตอนแรก <coughs> ดีนะข้อผิดพลาดก่อน
อ้าวสาวๆเพิ่นซื้อซีนก่อน
กระเปะไก่อันนี้นะพี่น้อง
ซื้อ อืมที่จริงก็ซื้อแล้วดอกครึ่งหนึ่ง
ตัวเองเนี่ยอันนี้ อือหือ จะกินกระเปะไก่ว่ะ
อ๋อสาวๆมื้อนี้คือเป็นซีนแน่นๆก็ดอก
ค่อยกับพี่ฮูว่าไก่ตัวดึงมันละลายเนาะทุกคนเนาะ
หลายเลย
ได้ไปสองโล
อืม ไก่ตัวนี้โอ้โห สองครอบครัวกินกะ พอดีอิ่ม
ดี อืม
ไก่พัน
มีแต่ซีนทั้งหมดในใดท่านได้เสื้อเขาเป๊ะซ้ำ
ไก่พัน
มันมาไปคือคือซับมันจ้ะ
อ้าวเขาเป๊ะโลนึง ไปล่ะ เขาเป๊ะโลนึง
พัดเอา
อ่ะ อุ๊ย ปาดโลหนึ่งแม่นบ่ขายบีอ้อพอบอกอันนั้นตุนะ
แกงปลากินเนอะ
แกง บ่แกงไข่มะส้มตุขายบีอ้อแนวนี้นะ
โอ้ใครมาชมมันเป็นราคาอยู่แล้ว
บี
บ่อากาศมันหนาวนะเขาเลยหาเมนูที่แบบว่าอืมกินให้มันเหมาะกับอากาศไงเด้
เมนูบอกเลยว่าเราไม่มีวันลดความอ้วนได้ แต่ละมือ
อ้าว
แต่ละมือพี่น้อง
เจ้าอะไร คอยลดได้ละ
แม่นบ่
อืม
จะลดได้แล้วบ่
เออพอพอละ
อือหือว้าทุกคน อือหือเต็มหม้ออาญะ
มื้อนึงนะค่อยกินข้าวก็ได้คาบเดียวนึงนะเนี่ย
เออกินข้าวแต่คาบเดียวกินแต่เช้าเนี่ยไม่ได้กินอีกเลย
กินข้าวแต่คาบเดียวนึง
ค่อยบอกเยอะโอนอยู่ค่อยปะอ่าเพื่อมาบำรุงอยู่
อืมคือบีโอนจักเธอผู้จะโอนบัดบัดผู้
โอนซ้ำมันน่ะกว้านตาลตาลาวีนะให้ชีนะอีนะดีได้นะ
อ่าตกกินอันนี้นี่นะนี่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 โอ้เขาเป๊ะพี่น้องสองเมนูได้มื้อนี้โอ้ป๊าด
ขามพอแลชี่พอแล
ทอดและเหมือนชำนาญกันอื้อหือนับเพอกระดอมฟัน
เอาเลย อื
โอ้โหหอมมากเลย
ม หอมสุดๆนะคะทุกคน
สูตรสาวลาวเด้อเป็น เอฟ ซี ต้มข้าวเปะ
ก๋วยจั๊บบอกเขาเอิ้นนะจ๊ะ
ก๋วยจั๊บบอก
เออว่าก๋วยจั๊บเป๊ะก๋วยจั๊บกับตั้งห้าก๋วยจั๊บก็มีเช่นก๋วยจั๊บตั้งห้า
คนไทย
ว่ามันจะคือก็ก๋วยจั๊บนั่นแล้ว
อ๋อ คนไทยเขาเห็นกับเจ้าเอิ้นอยู่ใน
อือหือหอม
คลิปอยู่ใน
เป๊ะ
เด้ม
อือ
หน้าตาน่ากิน
กล้วยจับนะมัน
หื อ
อ่ะแต่ช้อนยก
มันเป็นเส้น
พอดีซะซะ
แต่ช้อนยก
ฮะ
ค่อยกินนะนะบีได้พอดีพอดี
กินไม่ได้
ค่อยกินแกงไข่มะส้มบีบีได้
โอ้น่ากินที่สุดในโลกเลยต้มมันนี่อื้อหือแต่ช้อนแบะแลน
<laughs> บี โอ้ โห
คอยนะแบบน้ำน้อยคอยว่ากะเปะนี่นะ
น้ำน้อยล่ะ
อืมเดี๋ยวประดา
อืม
สองสาวกันพี่น้อง
ได้บ่
เด็กๆก่อนเนาะมา
ตักไปเล็กน้อยว่า
นะ น้องอันน้องเอ็มเด
น้องเอ็มเด้ลูกเอาซ้ำเลยเอ็มเอาถ้วยหนึงบ่
น้ำลายไหลแล้วเฮา
น้ำเดียมอีกเออพ่อพ่อ
พอบ่ลูกบ่
เต็มละ
อ่ากินให้มันหมดเร็วๆได้แล้ว
ตั้งใกล้นี้ได้แล้วป่ะ
ไปอืม
เอาอีบ่
อันนี้เอาก็แย่
ฮะ
อืมแย่กินหมดบ่แย่ป้าสาวๆกับนาเสือกะละมังเลยพี่น้อง
หนัง เอ้ยอายเด้ เขาจะ
อายคือเด้อ
เฮ้ยมีถ้วยถ้วยมีแถวนี้มีล้างถ้วยมึงด้วยนะ
เนาะ <laughs> บ่มันหมดแล้วนะ
น่ะ
มันหมดแล้ว
มัดเท่านี้ว่าโดยนะ
เออเดี๋ยวแม่ตักอยู่
เออเบิ่งแน่
เอ้ย แม่ตักอยู่แม่เอ้ยตักเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่นะ อันนี้อันนี้ใครมาส่งในพักเลย
อืม อืม
มันมีได้
ผิดโต้เน้นๆนะสู้
พังนะ พังซ้ำ
อืม
ทำไม่ละ
เอาเพื่อไปเท่าน้ำเด้อพี่เด้อ
พอจะซื้อหอดนะ
นะโทษนะ
คงแงนต้องขึ้นไปปลายก็แงนกู
อืม
ให้เราเนี่ย
ด้วยนะ
เอาละ เอาหลายๆเด้อได้กินข้าวแห้ง
โอเค เอาละลาย
ตักแกงเอาพี่น้อง
มีหลายคนเนาะ
รัวเส้นใครแน่
แกงไม่รู้ประดา
มามาพี่น้องปุ๊ กะละมังเลยสุดๆกำนาอุ้ยปิ่น
สี่คน
มาผ่าน
บ่พาดพร้อมพอค่อยแยกผู้เดียว
เยอะ หนาวแห้ง
โอ้
กินฮ้อนๆนี่ก็ยังยังหนาวอยู่โคตรเลย
อ่าตัว อร่อยขนาดโลด หนาวแห้งอลีมื้อนี้นะหวานนี่นะหวานนี่ก็แซ่บนี้ละไม่มีเพื่อขึ้นมากินข้าวเลยหวานนี้ มามา
แม่ เอาชีส
อืม
เอาไปเลย มันยังไงก็ได้
อืม
พอแล้ว ฮะ
หมูไม่ทันได้กินเลย
เอาตอนนี้
ไป
ค่อยนะเฮ็ดอันนี้แต่ว่ามากินอันนี้ แย่เชื่อข้าวนะแย่เอามานะแย่ เอาข้าวมาให้นะ
เว้นเอาไปเว้น โคชีนั่ง
ผักสลัดพี่น้องเอ้ย
โคชีนั่ง ชีนุ่งเอานี่
แซ่บก็ก้าว
เอาว่าบ่นะเอ็ม ไม่เอาไม่เอา ไม่ก็ยังอยากมา ไปเลย
ปลาเขาพักมา
แบบมือ
มันจะเป็นเรื่องเหลือก็คือ
เมื่อกินเลยครับ กินเลยครับ
เรื่องอะไรเดี๋ยวเรา
กินเลย ไป
โอ้ยคนจะมีเลย
ไปนี่
แซ่บบ่แอม
แค่เอาใจ
แซ่บอร่อย
อยากอร่อย
เคลียร์นอนพี่บ่เคลียร์
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
นอนอยู่เพิ่นผู้เมื่อน้ำเพิ่นจ้ะ
หมดเดียว
เมื่อผู้เดียวอืม
หมดเดียว
ยานเนาะยานเนาะ
มันมีซีนหลาย